สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับซองสาวกึ่มใจสว่างคือเก่ามื้อนี้สาวกึ่มก็มาหาน้องเต้าพี่น้องบ่ได้มา หาสองสามมื้อบ่อยู่เนาะบ่สองมื้อบ่แม่นสามมื้อหรอก คิดฮอดเพิ่นก็เลยมาหาเพิ่นสิเอาบัตรพันแดนไปให้เพิ่นเบิ่ง บัตรพันแดนเพิ่นได้เลยพี่น้องบัตรพันแดนไปหมู่สิตลกสำใดใส่เพิ่นเบิ่ง <laughs> สาวกึ่มก็ยังแบบว่าเห็นแล้วก็โอ้ยแม่นอยู่บ่น้องเต้านี่คือผู้ชายแท้ว่ะ เมื่อน่ะเพิ่นไปหาน่ะเพิ่นไปหมุกเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่สำบายเนาะมันเพิ่นเป็นป่วงๆเป็นแบบลุกลี้ลุกลนเพราะว่าเราพยาธิเราขึ้นมาเนาะไปโลด ก็แปลกอยู่แต่มันเบิ่งหน้าตาเราในในรูปตัวนี้มันก็เออเราบ่สำบายตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แตกแตกต่างจากมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวกึมเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะมีกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปเนาะ ดูแลน้องๆไปนี่แหละ มีแต่ดูแลผู้ป่วยจิตเวชเนาะคืองานของสาวกึมพี่น้องเอ้ยได้งานมาก็หับให้ดีที่สุดเนาะ ทำบุญเป็นการเฮ็ดบุญ อย่างหนึ่งเนาะที่ซอยเหลือคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าน้องเต้าอีสังเด้ผู้ป้อบ่ได้มาหลายมื้อได้ตู้กับข้าวไหม้บาทนี่
ในบ้านนี่
ตู้เสียตู้เสียเอาตู้ข้าวมาให้บ่นี่เห็นในคลิปนี่
แม่น
เอาหูยมังโม่หลายแท้นี่แพ้มาให้นี่
กินไหม
แพ้มาให้นี่
เอาบ่
แพ้มาให้เจ้านี่
ชื่อเอา
บ่เอาไปกินซะ
ชื่อเอา
อืม ผู้อย่าทาสไลเดอร์แป้งนะมันขาดได้ฮะ อืม แล้วเฮียโฮมเห็นไหม จะเบิ่งหูปเบิ่งบัตรตลกซ้ำให้ก็ให้กว่า กี้ว่าผีจีนนะวะเนาะถ่ายมันขี้ไล่แท้นี่วะ
ไปไม่ได้นะ
ถ่ายมือเขาไป ไปไทยเห็นดิ
เมื่อได้ไปวันนี้นะ
ยามมาใกล้ๆนี่ ที่เสาหาไปจัง แม่เจ้ากะ ไปกวดเลย
อืมเพิ่นเอาเงินลงคำแล้ว
หัตแต่ว่าอันได้ยินแล้วว่าว่าอัน แม่หักเจ้าอยู่สวิตเราว่าบางเทื่อ อย่าเป็นแม่เจ้านี่กินน้ำน้ำบาดาลเลยมันเห็นเป็นนิ่ว
น้ำน้ำน่ะย่ามไร
แล้วมันมันเงียบบ่สุด มันดูหาหูไป <laughs> มันพยาธิขึ้นได้นะตลกตลกซ้ำ
นี่บ่
<laughs> อ่า
ถ้าลูกเสืออะไรเนี่ย
เนาะ เนาะบ่คือเนาะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดตัดแต่งเอาได้ต้องเต่าเพิ่นแต่งเอารูปนะ
อืมแต่งหู แต่เสือบ่ได้แม่นเสือหนุงแล้ว
อืม
มาฮะ นี่
น่ะหากว่าผู้ชายเนาะ
<laughs>
<laughs> แล้วบ่หัวนะ ให้ เอฟ ซี มึงดูฮะมึงฮะ เฮาหัวแล้วเอฟ ซี บ่หัวมึงนี่แหละพี่น้องให้กว่าเนาะเฮาเนี่ย เอาหูยหัวล้านเนาะ
อืม
คือบ่ได้คือตัวจริงบ่ แต่สร้างแท้เนาะเฮ็ดก็เฮ็ดขี้ไล่แท้เนาะ
อืม
อายาเจ้าหันต่อมาแล้วอัน แล้วจะพาไปซักมื้อวันที่ สิบเก้าบ่เฮาไปมื้อน่ะหมอนัด ยังจักเม็ดอันนี้
เบิดอะไร
บ่ได้ก็ยังพอยังเพลงเดียวนึง
มันสามสี่มิดนึงเนี่ย
เออบ่เป็นหยังเฮาเอามาแล้วมีแต่แล้วก็สิไปซักอยู่สุขศาลาคันว่าอัน ฮอดมือซักกะซักสองเข็ม
เอามาเลย
เอามาแล้ว
ไม่ได้ไปบ่บัดนี้
อยากไปก็ไปตามใจ บัตรก็มีเลยฮะแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาอยู่
เราไปกวดเลยได้
ถ้าจะอยากไปเออพาแม่จะไปก็ได้แล้วก็
อืม
อัน มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางอเมริกาเพิ่นฝากมาให้เป็นเงินค่ารถค่ากินเจ้า และเพิ่นว่าคำเงินเรือกับผาอันซื้อมาหุงข้าวให้น้องเต้าอีกเด้อเพิ่นว่าคำมันเรือเพิ่นว่า ขอบใจขอบบุญขอบคุณอวยพรเพิ่นได้ไหมเอ้า
เออขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อไม่ฮักบ่ฮักอยู่ใจ
เอื้อยหัก
เอ้ยฮัก
บัดนี้เออเอื้อยหักมันอยู่อเมริกาคนใหม่
อยู่ใจ อยู่อเมริกาเขามุขอบใจรายชื่ออันฝากเงินมาเสียชื่อนี้ให้
อืม เป็นค่าเดินทาง
อืมค่าเดินทางดีไม่แห้งเด้อ
อาสิบอาสิพานอนอยู่ให้แม่จีน่าจากสองมือบัดเบิดแล้วเขาก็พากันมา นี่อันนี้ซื้อมะกอมาต้อนบ่ได้มันข่อยซื้อมาต้อนแล้วข่อยกินแล้วข่อยคือเห็นเจ้าข่อยแบ่งมาให้เจ้ากิน
เป็นไงกัน
แกะมันด้วย ข่อยจะมักกินมะกอ
ก้อยน่ะแซ่บไผก็ว่าแซ่บ
อืม แซ่บแล้วโลหนึ่ง สามร้อยสามบาทพู้น
อืม
ถ้วน
มีอันนี้อีก
อืมอันแนวแกะมัน
นี่นะ
เอามาลูกเอามา
เนี่ย
มามา
น้ำ
หน้าตาสดใสเนาะ นอนหักตื่นบ่
น้ำยังนี่
มาก็ตื่น
น้ำติ๊กบ่
อืม
ตื่นย่างงอกๆเพื่อนมาจิตมานี่แม่
อืม
ย่างไปยังไง
แม่นแล้วเฮ็ด
ไปย่างไปย่าง
อยู่เฮือนเฮ็ดมีศีลมีธรรมได้เฮ็ดไปโลๆเลๆแล้วเขาจังว่า เขาจังเฮาเป็นบ้านะเขาเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดหยังงอแงกแล้วเฮ็ดอยู่นั่งอยู่มีศีลมีธรรมนี่ อยู่เฮือนนี่
เรื่องพาแม่ไปหน้าว่านหาเขียด แม่หายเพิ่นว่าบ่เคยกินเขียดบ่
อืม เบิ่งแน่น้องก็ตักน้ำมาให้เอื้อยกินชัดจบเบิ่งแน่ใส่น้อง
ใส่ไงเช่าวะ
อืมเนาะเราก็จบซำนั้นแหละ อยากเอื้อยเศร้าเราอะ
เริ่มก่อนนะ
เตอขับรถจักรเป็นบ่เตอ
เห็นนะ
บ่ได้เป็น อืม
เคยขี่เชือก
เอ่อ สูงเนาะ ได้แนวแพบเติน
โผเตี้ย
ร้อยแปดสิบผมเนี่ยสูงอะไรเนาะ
มันแจงชอบมาคือไปแดกเหมือนแล้ว
ฮะ
ชอบมาไปแดกเหมือนแล้ว
แมน เขาแต่ว่าเอาน้องชายไปนำพอได้กินหมูกระทะว่ะค่ะว่ะ
อืม
ไพ่อันสิท้ามันไพ่เข้าห้องน้ำไพ่หัวน่ะไพ่นางหัวในห้องน้ำน่ะ
ไปผิววะ
ฮะเอาหมอเตอว่าเป็นห้องน้ำก็หัวว่ะ
ว่ามือตวิทนะ
ไอ้นี่ไหน
มาเพิ่นหัวแม่ได้
ก็ตอนนึก
ตอนนึก
อืม
แม่เข้าไปเป็นหัวแม่
เอาเนาะตัวหัวยัง
เอาไปเลยออกมาบ่ได้
เป็นยัง
บามูล็อกให้ไปมันมันผืด
พืชไข่ไหมมันตึบตับตึบตับชูล็อกก็ว่าชูออกมาไข่เลยชู
<laughs> ใครบ่เป็น
แต่มันพืชมันพืชเขาชุกออกเมื่อกี้ว่าเขาล็อกทั้งนอก
อืม
เข้าห้องน้ำใหม่แบบบ่เคยเข้าจักเทื่อหลดหัวบ่ บ่เคยมีหลดหัวเนาะนั่งหัวที่หรอก จักลึงหรือบ่เข้ากะลึงแล้วบ่เข้าห้องน้ำน้องเต้า
ลืมเลย
อืม บ่ต้องแล่นเข้าป่าเนาะบัดนี้เนาะ ไปไปหน้าซะบ่วานนี่
ไปนะ
ไปนะ
ไปหาคำจะเว้นวายพาไปหาเขียนฮ้อนแดดแม่นั่งน้ำตะพังกระทิงไข่
อืม
ไข่ก็แต่มือบุญเฮือน นาชีผมบ่ได้เช้าเลย
อืม
กินยาชะล่าชองเม็ดสามเม็ดกับบ่เช้าแล้ว
อากาศมัน
เอากูวะ
อากาศมันเปลี่ยน
ได้ไปชักมาเท่าพุ่มชองเข็มสี่ชิบชอง
อากาศมันเปลี่ยนมันก็เลยแบบ คนเป็นไข้มันร้อนแรงเดะ
เจ็บคอก็เจ็บ แม่ให้มาจักอยู่มันแหลกจังหาบ่เคยกินเขียดบ่แม่ให้มันเนาะ
อืม อืม เออน่ะ มันร้อนแรงก็พักผ่อนสิไปหามันไข้ได้จังหน่อย
คันบ่ไปสิไปผู้เดียวเพิ่นว่าไปผู้เดียวคือเก่าแล้วอะ
อืม
ไปไปไปจะไปหาพ่อได้แกงเพิ่นได้น้อยนึงบ่ได้
ได้บ่
พอได้มาอ้อกินบาทนึง
ได้เก็บไปบ่
อืม
อืม
เออได้ออกบัดหนึ่ง เออเก่งอยู่ซะเนาะ
คุยเละบ่เละ
ก็เห็นแบบหนึ่งไปแค่เดียวนึง
อื
ลงไปคนเดียวนะ
ม
ไปหาดเดียวมันเป็นหาดทราย
แม่เป็นย่างลอยแข้งลอยขาเมื่อยเต่ากันจะเมื่อน่ะเมื่อยนี่ว่ะ
อืม ได้เสยติ
แต่พวกแกงมัน
เออแกงหวานนึง
แม่ใหญ่อะเรามาขายข้าวกำที่เฮือนพี่จีน่าเราถามว่าเอ้าอีนางน่ะบ่ได้มาบ่เพิ่นว่าบ่ว่ายังบ่ได้มาว่ะโอ้เราเว้าม่วนเนาะเพิ่นว่าเว้าม่วนเว้าม่วนบ่นะว่ะ ว่ามื้อนั้น
<laughs> บอกคือ บอกคือช่างด้วยม่วนเด้
เออเว้าเว้ากะคือคนกกลิงแข็งยังว่าม่วนเนาะว่ะ เรามื้อนั้นน่ะเรามาลำยายน่ะเราลุกมาแต่ตีสามเพิ่นว่าเราว่าเรามาแต่งหน้าเราสิไปลำเพิ่นเราสิไปฟ้อนเพิ่นว่าเออว่ามัน
ไม่บอกนะ
เจ้าแล้วเว้าเราว่าเรา
บ่บ่ได้บอก
นั่น
อย่าลืมเนาะ
เจ้าลืมเลยนะมื้อเจ้าเป็นว่ามื้อนั้นน่ะมื้อเจ้าอยากเมาก็เบิดซองกระตานะมื้ออยากเมาข้าวกำนะ เราว่าเจ้ามื้อเจ้าแต่งหน้ามื้อเจ้าไปกับข่อยกับบอซิดนะ อันเจ้าใส่กากเพชรเหลือบมามาบนะเจ้าว่าเฮาสิไปพ่อนจะบอกเราสินะเพิ่นว่าน้ำยายนะอื้อ
เขาบอกบ่เขาบอกบ่
อือ
แม่ได้แต่มือมาเนี่ยยังเผ็ดเต็มหน้าเนาะ
อืม
มือลงแต่รถนะ ผมเปียกกัน
อืม
พึ่งนึงพึ่งดิ้งอ้าถ้าให้มันพีเนี่ยว่าโอ้ยบอกไปที่เพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่บอกไปที่
บ่ได้ฮู้เมื่อแด่
อืม
โตบ่ได้ฮู้เมื่อ
คือเฮ็ดคือเฮ็ดเจ็บเจือเจ็บเจือช่างบ่ลงมาแต่รถกูว่าพีว่ะ
อืม
<laughs> หัวกันยองบ่หัวว่ะ
อืม
บอกไปมันเช่นไดหาเรื่องหาลายใช่เพิ่นว่าแม่หาเรื่องใช่เพิ่น
พยาธิขึ้น พยาธิขึ้นมานะมื้อตัวแล่นเด้ โตบ่ได้ฮู้เมื่อเด้ แล้วว่าตัวตัวสิไปพ่อนว่ะเออว่ามันเป็นแต่มื้อนั้นเนาะว่าหาเฮาบ่ฮู้เมื่อเฮาก็บ่จักเฮาบ่ได้สังเกต ไปอันลงมาเพิ่นอยากซื้อข้าวกำนำเราเด้เรามาขายเจ้าขายข้าวกำเมื่อวานนี่
อย่างนี้เนี่ยเพิ่นบอกว่าคันบ่มาไว้ได้เขากำลายอยู่แล้วเพิ่นว่า
อืม บอกไปซื่อๆเลยๆนะเนาะ
เออบ่เลยนะ
บ่จักหยังซ้ำนี่ เนาะ
เออเจ้ายาวันนี้ที่ลงไปเอาอยู่บ่จ๊ะ
อาจารย์บ่อยากไปก็บ่ไปสิยากหยัง
ไปอย่าไป
แน่
ไปเที่ยว
นั่น
ที่จะหาโชคว่ะ
แม่ว่าแม่ฮักว่าคะแนนว่าบ่ค่าอันเสียภาษีอยู่นั่นล่ะสิ ผากมาซอยอยู่เพิ่นว่าจะอีสังบ่ตะกี้ว่าสิไปต่อยาหกเดือนไว้กินเลยเนาะบัดนี้ว่าเพิ่นต่อเพิ่นค่าเสียภาษีแบบเพิ่นเปิดร้านอาหารอยู่สวิตเด้
อืม
ไปพังเบิ่งเพิ่นว่า กินยาไปเรื่อยๆให้เจ้าเศร้าน่ะปีหน้าบ่เพิ่นสิมาอยู่ไทยเพิ่นสิ มาเฮ็ดเฮือนให้หยังนะเพิ่นสิเจ้าไปอยู่นำเฮ็ดงานสิให้เงินเดือนเดือนละหมื่นเพิ่นว่า
อืม
ไปบ่
ไป
ทำงานบ้านให้เราเนาะ
เช้าแห่งไข้เนาะ
จุ่มเลย เศร้าแล้วเพิ่นว่าพุ่นเศร้าได้
เช้าอืม
ถามหมอเมื่อไปหาอันน้องสาน่ะมันได้ยุงกัดเด้เมื่อไปหาน้องสานั่นหมอว่าประมาณปีสองปีนี่อาการก็สิดีขึ้นหลาย คือคนปกติแต่ขาดยาบ่ได้
เดี๋ยวกินยาตลอดนะเนาะ
แม่นยาตลอดชีวิต ก็สิไปสิแล้วพอไปสิ ไปอยู่ทำงานก็มีคนบอกคนสอนตลอดคือแม่หักเรานี่ใจดีมันก็สิดีไปเลย คันเราพาไปเบิ่งเหตุการณ์เหตุงานกับเจ้ากับ ไปเบิ่งไปไปส่งก็ยังบ่เชื่อนะไปส่งบ่เราอยู่เรายังให้อันให้น้องมันไปส่งก็ได้ สิได้เห็น
ยังว่าสิมาได้บ่
มาวันอาทิตย์ลงอ่ะ
เราอยากให้ได้เฮือนเราอะไปทำงานสมมุติได้เดือนละหมื่นเก็บ พอได้ซื้อเสากับเสาซื้อปูนกับปูนน่ะนะซื้อไปทีละอย่างเราบอกมันนั่นลม แล้วลมก็ข่อยเราโทรมาเฮิงเติบ อยากให้น้องอยากให้น้องมะนาวทำงานเราอะ พอได้เงินเดือนเราอะ ไว้โฮมไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเดือนละหมื่นก็ห่วย บ่ได้ได้เฮ็ดอยู่บ้านเฮานะกินอยู่น้ำเพิ่นเบิด
ง่ายเนาะ
มันก็เหลือเงินอืม
บ่อยู่ดอกติ อยากไปอยู่นี่ก็
กินอยู่ ไปบ่เตอ
ไปแล้ว
สิให้เราหางานสวนงานหยังให้อยู่ใกล้ๆทำมา
เออไปพร้อมเพิ่นแหล้วเพิ่นไป
เออ
อืม
ไปบอกเอ๋ยสิ
เออสิให้เราหาให้เด้อนำกันเด้อ
อืม
เพิ่นทำงานยังเป็นน่ะ
ยังบ่เป็นนะยังบ่ไปเทื่อ
จากนั้นเนาะจากงานอีกแล้ว
เฮ็ดงานสวนงานหยังนำบ้านเพิ่นเนาะงานให้เพิ่นหาให้นำยันว่ามีพี่น้องเพิ่นคือว่ามีร้านอาหารอยู่ ให้เราแนะนำให้
อยู่บ้านกับเจ้าคำอยู่ไว้ย่างค้อนกลุ่มไปกลุ่มมาซื่อ
โอ้ยดีแล้วได้ไปทำงานคือจะไปทำงานน่ะได้เงินได้ไปทำงาน ให้เรามาก็เลยให้เราเฮ็ดบัตรให้แล้วกับ เฮ็ดบัตรให้ไปสองคนแล้วก็ไป อดเอาปีหน้า บ่เฮิงดอกปีหน้าน่ะ ตอนนี้เรากำลังขายเครื่องอยู่เราขายเครื่องดีช่วงนี้
เราอยู่แบบไปอยู่งานบ้านนั่นถูเพื่อนถูชานปัดบวชปัดบวช
อืมเออถูเฮือนถูซานปัดกวาดล้างถ้วยล้างบ่วงเด้อ
อืม ยาต้องกินตลอดเนาะ
อืมตลอดชีวิต
เอาไปมันบ่มื้อนี้ช่างยาบ่ได้กิน
อืม อันนั้นเราจะมือน่ะ
อืม
อันนั้นก็ตบ
ยาบ่ได้กินแล้วมันเมื่อย
อันนั้นก็ตบหัวเราตีเราก็ยังว่าบ่ทมือว่าบ่ได้ตีเพิ่นว่า
ตีหัวเพิ่น
เออ
ตีนิ้วตีบ้งมานี่บ่
บ่แม่น
แล้วมาส่ง
บ่
เพิ่นบ่ละผู้นี้บ่ตีหัวเพิ่นตีแม่บ้งมานี่น่ะ
ผมพันผมพัน
เออสมพันธ์มาส่งก็สเตียนั่น
สำคัญ
หาว่าเต้าจะตีบ่สตบหัวน่ะบ่เฮาเฮาบายหัวซื่อๆเพิ่น
บายหัวแม่จำพันแม่บ้งมานี่บ่
ไว้เราบึ้มๆมาส่ง
ผมพันผมพัน
นะ
นั่งรถมาบึ้มๆเราว่าบ่ได้ฮู้มืออือ
แม่ก็เพิ่นแล้วแต่หันยังอยากมือ
นี่แม่นี่นะ
อืม
ต้อนเพื่อนหัวเฮาคุยยาก
แต่แม่ลงไปแม่ไปหับเอาอยู่เพื่อนนั่น อันป้าคำมันยังว่ามึงมาหาแม่ค้อนกูบ่เพิ่นว่าหาแม่ค้อนอยากวีใช่แม่กับน้องเสียเมื่อไรบ่เตอบัดนี้ว่า
อืม
นึกจากรถไปอารวาสได้นะตายสิ่งที่แก
ลงแตรถแต่อาละวาดรถได้จะหาแล่นหาแม่ค้อน
ตัวตื่นครับ
มื้อใด
มือมาแต่เบี้ยงหั่นแหล้ว
เออมื้อมาตะเวียงเนาะอยากป่วงเนาะ
อืมมือสาวเตี้ย มือสาวเตี้ยมาชมกับอันสาวสัมพันธ์เพิ่นน่ะสัมพันธ์บ่
อืม
สองพัน
ชมพันธ์
อันนั้นแล้วเรามาส่งสองคนน่ะ เพิ่นผู้เจ้าเพิ่นน่ะบ่ฮู้เมื่อดอกว่าเป็นหยังเนาะอ่ะให้น้องกินนมมะกอกินนู่นเตอเคยกินบ่น่ะ โลหนึ่งสามร้อยยี่สิบบาทอ่ะกินมึงดู
เนี่ย เนี่ยถุงเพิ่นก็เฮียถุงพายน้องเอาให้น่ะพาย
อืม
เงินเพิ่นจักจักเชนน่ะเพิ่นว่าอยู่หั่นน่ะมึงเอาเงินกูมึงเอาเงินกูบ่เห็นว่ะซั่น
ถุง
อืม
ก็เฮียน้ำรถว่ะ
เงินเฮียถุงเงินเฮีย
อืมนั่นแหละตัวลืมเนาะ
มา อืม
เขาจับไปเขาถุงหันถุงเครื่องเขาน่ะไปแว่ทางอื่น
มันบ่เห็นมันบ่เห็นว่ะ
ไผ
ไม่ใช่จะไปนะ
ผู้ชายจับไปน้ำรถน่ะเพิ่นมาแต่เวียงมื้อน่ะ
เขาแม่นเอาถุงเครื่องเขาถุงเสื้อผ้าเขา
มึงเอาเงินกูมึงเอาเงินกูแม่บ่ได้เอาแม่บ่ได้เอาบ่
อืม
มาแล้วเฮียบ่ได้หยัง
ได้ชอบ เถียงแม่
พยาธิคะแนนพยาธิเราขึ้นนี่เราสิลืมเบิดพี่น้องเอ้ยเราบ่สนใจหยังเบิดมื้อนั้นก็ลืมกระเป๋าเงินอยู่เฮือนพี่จีน่าจะได้มาส่งมันน่ะเนาะ
ลืมหมดนะยังบ่ได้เอาทำขึ้นน่ะ
เด็กไปอย่างเดียวนะ
อยากไป
ลืมส่งมายังลืม
เออข่อยอยู่ส่งตัวหนึ่งสีดำตากไว้บ้านเขาขึ้นชั้นสี่เนาะ เออส่งเจ้าขาสั่นนะวะส่งน้องมะนาวว่าลืมถ่ายคลิปให้
เออ
เอฟ ซี เบิ่งว่ะ
เอาลืมมาหาเพื่อนมาเห็น
อืม เจ้าลืมเนาะจะหัวเด้เนาะ
เออไปหาไม่ได้เช้าเนาะ
อืม
ลืม
ส่งสีดำขาสั่นพนุงทางในนะโอ้ยว่าลึ
เออ
เห็นขึ้นไปทางเฮือนแล้วเห็นบนอยู่น้องมะนาวแล้วโอ้ยขี้เฮาน้องมะนาวเด้ว่ะ
ดิจะหาโชคดิ
ไผก็ถามหาเราบ่ได้มาบ่น้องมะนาวบ่ยังบ่ได้มาว่ะโอ้ยคนทนน่ะก็จักบ่จื้อวัดว่าน้องมะนาวนะ
อืม
เพิ่นว่าคะแนนไปมุกนะ เขาสิพาไปกินตำหูลูปอยู่บะอยู่มุกดาหารอยู่ห้านอันตำหูลูปเพิ่นคะน้องมะนาวมากินมาโลดว่าเสียกินฟรีเพิ่นว่า
ไม่ใช่นะ
อยู่มุกแล้วหั่น
อืม
หั่นตำหุงแซ่บๆเด้
อืม
หั่นเพิ่นพิจีน่าเด้ ขับไปสิพาจะไปกินเพิ่นน่ะให้กินฟรีเพิ่นว่า
อืม
โย่คักเท่านั้นเนาะ
ทางมึงจะหาโชคเนาะ
ที่เซาหา
นะฮะ
อืม
ใกล้แล้ววันนี้วันที่เจ้าสาม
บัตรก็ได้เรียบร้อยแล้วบ่ยากดอกสำบายเฮาไปเฮาบ่เห็นไป
เออสามที่สี่จะหาใช่ยังสองมือหนึ่งเนี่ย
อืม
แล้วตบเครือไปถามบ่
อืมอืม ซักไว้ถ่าเด้อ
อืม
ตู้ชิดมาเอารถตู้ชิดไปลองเบิ่งเพิ่นน่ะตู้ชิดยังบ่เคยเอาไปดูตู้ชิดเพิ่นน่ะ
อืมอืม
พี่ชิดกันสิไปแล้ววานเราสิไป
เอารถเราไปเด้อ
อืม
ไปเจ้าเชียร์กันไผเจ้าเด้อเพิ่นน่ะเจ้าเชียร์กันเด้อเพิ่นน่ะ
อืมอืม เพิ่นให้เงินมาร้อยนึงผู้ใหญ่ใจดีนะ อันเอื้อยเราอยู่อเมริกาแล้วก็ติดตามเจ้าโดนแต่เห็นเจ้าใส่โซ่เพราะอีต้นเราอะเห็นแล้วก็อีต้นเราอะ เพิ่นเป็นคนดงเห็นเพิ่นได้ผัวคนอยู่อเมริกาแล้วเพิ่นไปอยู่พุ่น หลายคนอยู่
มือเช้าสามมืออ่ะ
อืม
ไม่บ่
อืม
อะไรมือหลายวันอยู่
บ่อยากทาแป้งไปเลยเนาะ
เนี่ย
บ่ต้องทาดอกบ่ต้องแต่งดอกงามธรรมชาติบ่สิเลยเด้อ ไปนำเซากึมก็อยู่เหมาะๆแม่ๆเต็งบ่เฮ็ดโตไปได้ทาแป้งไปเด้คือคนเฒ่าทาแป้งทาครีมน่ะทาลิปสติกน่ะแดงๆน่ะ คือคนเฒ่า สิพาไปรีวิวร้านฮูลูป
อืม
เนาะ ตำหุงสับสิกิน กินเลยขี้
แค่นั้น
กินแล้วขี้แตกพอแห้งแน่เนาะ
จำพุงกันได้ทั่วไม่ได้หมายยังสีเนาะ
ตำใส่มะกะเสกตำปลาแซลมอนตำครบเบิดห่านเพิ่นน่ะ ตำมั่วตำรวมตำหยังก็มีเบิดเออเราเปิดใหม่
แล้วเปิดไหมบ่ อืม
เราให้น้องมะนาวไปรีวิวในเราอ่ะ
ไปวันนี้บ่ได้ไปทางหมอไปค่ะ
บ่บ่ไปก็ได้หาเอามาเลยยาแบบเก่ามีแต่เฮาซักยา
เอามาอย่างนี้ แล้วไปเที่ยวสิเนาะ
แม่น
พานายนี่ไปกวดแมว
แม่นพาเราไปหาหมอ ตัวเศร้าเลยพาแม่ไปหาหมอบัดนี้
อืม
ตะกี้แม่ตัวพาตัวไปหาหมอ บัดนี้ตัวพาแม่ตัวไปหาหมอบัดนี้
สบายดีเด้อ
สบายแล้วบ่เนาะ อ่าสบายดีเด้
สบายดีตู้ค้ำสบายดี
อสบายดีสักตึมเนาะ
ว่านี่ว่านี่ ยูทูบ มาถ่ายไลฟ์บ่ว่านี่
ช่างเขาไปหน้ามีคนไทย
ไปหน้ามีแต่เขาตู้ชิดกับตู้ค้ำได้มาตอนแดง
อืมแม่น
อืมเขาหาบ่เห็นแน่เนาะ
มื้อนั้นเมื่อยว่าลุงค้ำขึ้นมาลุงค้ำมาบอกมือน่ะ
เขาจักอยู่นะ
มื้อใด
เอาชาวตาว่าเราเจ๊กๆอย่างคือบัวบูดบอกสะเกาแล้วหัวมันยิ้มย่ำเมื่อยนะพ่อไปอยากว่าหลายเมื่อย
อืมน้องน้องเต้านะบ่
แม่นะ
เป็นไข่แน่เนาะ
เออเออเป็นไข่เนี่ยคนใจบ่ดีเด้เนาะ
เป็นไข่น้ำเน่ใช่
โอ้ยเฮา
ลูกเข้าห้องน้ำกันเด้อ
ไข่ใจบ่ดีเนี่ยเฮา
อืมอืม
ห้องน้ำกัน
เฮาเป็นไข่เฮาใจบ่ดีเนี่ยเฮาเมื่อยเลยเฮาหงุดหงิดเลยเฮาก็คือกันเฮาบ่ได้วันไผเด้เฮา
โอ้เราแล้วเพิ่นว่าลุงคำคอยว่าของเขานะคอยว่าอยู่ติงเมื่อยได้ว่ะติงว่าอยู่ไข่ไข่ยังค้านโสติงว่ะ
อืม อืม
ทำบ่สบายเนาะ
อืม
เดี๋ยวเมื่อยตรงนี้
ในชาวไร่กับท้องเทื่อชานเทื่อมากลางเว้นมื้อน่ะเมื่อยบ่
มื้อใดมื้อซืนน่ะบ่
ไม่ชื่อนั่น
สองเทื่อ
เอ
สองเทื่อ
สามเทื่อ
อ
บ่ได้เพิ่นว่าสิมาอีกเพิ่นว่าบ่มาก็ได้ว่าเมื่อยแฮงได้ว่ะ
โอ้โห
อืม
มาสามเทื่อ
สองเพิ่นว่าตอนแรกสิมาอีกเด้อเต้าบ่มาก็ได้วันนั้นเพิ่นออกไปหน้าเฒ่าหน้าค่ำนะว่ามื้อน่ะเฒ่าค่ำ
สองเทื่อ
เออ
เมื่อยได้ว่ะ ให้ปัดเฮือนว่าสิเบิ่งเพิ่นปัดเฮือนได้มันยอแข้งยอขาก็ลอยบ่ได้ว่ะ
อืม
เจ้าสิปัดเองหรือปัดไล่อยู่ดอกเฮือนน่ะว่ะ
อืม
ตนเว้าสิได้เมื่อย
เออบ่ตีจะแล้วเนาะ
อืม
คนไข่ซะแล้วมันก็เมื่อยนอนโซมแล้วไปลุกได้ เมื่อเมื่อเฮาบ่ได้เข้ามาน่ะบ่
บ่ชื่นนั่นเนาะ
อืม
อืม
มือชื่น
บ่ชื่นนะ
วันชื่น
บ่ชื่นนะ
อืม คือสิดีขึ้นหลายเนาะ อาการนี่น้องมะนาวนี่เจ้าว่าแนวใด
มาใครอยู่หากระตื่นแน่ตื่นมาไปหามาคิดมาไม่เต้าอ่ะ
อ่า
ไปหน้าว่าผลบ่ไปเหี้ยพักผ่อนก่อนแม่เมื่อยว่ะ
เออ
ซักยามเฒ่าคงมาประมาณสองทุ่ม
บอกก็สิดีคันอยู่หันคือแต่เก่าลงไปห้องน้ำเลยปุดเลยเนาะ <laughs> คันคือแต่เก่าเนี่ยไปเลย
ไป
ห้องของน้ำแล้วลงกับแลนด้วยนะ
ว่านี่ไปเฮือนตู้ค้ำตื่นมากับ
อืม
เมไปนำมาให้กินยาไปเฮือนตู้ค้ำไปดิเมียตู้ค้ำเพิ่นมา
เออยาดอกประดิษฐ์ซำนะเฮาบ่ได้ไปไกลปานใดก็ยามัน
เพิ่นมาชเมียตู้ค้ำมาส่งให้ส่งตู้มานุ่งบ่มันบ่พอดีที่เนาะนุ่งเพียงนี่ได้เล่า
เราเป็นคนตุ้ยติ
เออเราบอกคนตุ้ยมันบ่ล้มมันบ่พอดีไง จัดบ่
เออ
อืม
นุ่งดอกเพิ่นคือพุยเขาสิหัวเพิ่นว่า คือพอดีเจ้าอ่ะบ่พอดีเด้เพิ่นมัน
เราเฮ็ดจั่งใดใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้เลยเนาะ
อืม ตู้ค้ำรถจักรบ้านเฮามือสองนี่แพงบ่รถมือสองรถไทยหรือหยังนี่
มือสองนี่
อืม
อืมกินน้ำก่อน
ก็ตามสภาพมันแหละเนาะ
ประมาณเท่าใด
มันก็ยังว่าบ่ได้ว่าเราสิเอาแบบใดเราต้องไปเบิ่งสภาพรถก่อนถ้ามือสองใด
อืม
อื ถ้าจะเอาแบบแบบใดดีล่ะ
แบบใด
มือสองแบบมีเอกสารบ่
บ่มีนะพอได้ขี่นะ
โอ้พอขี่ในบ้านนะครับรถพุ่มรถรถพุ่มนี่บ่
อืม อืม
กะเจียวปีได้ล่ะประมาณสองหมื่นปลาย
สองหมื่นปลายผู้บ่
อืม
ฮอดบ่
เอาไปไทยเนาะรถไทยไหน
แต่ไทยแล้วค่ะสมมุติว่าเพิ่นมีอยู่แล้วฮะเอาข้ามจ้างเขาเอาข้ามมาให้ก็แพงอีกแล้วเนาะ
โอ้แบบนั้นแพงๆ แบบนั้นเสียรายแบบนั้น
อืม เข้าแล้วบ่
อืม
อืมเจ้า
ไทยเบาบ่
ไปนัก
ไหนนะ
เอาคือไวแท้นี่
ไปแล้ว
เนาะ
เมาแล้วบ่บัดนี้
รอแล้ว
เมื่อกี้นักบ่เมื่อกี้
<laughs>
<laughs> เอามาถ่ายนักเนาะ
โอ้หวานแทบก่อน
อืมหวานเด้เมื่อก่อน
อืม
สมราคามันอยู่
อืมเจ็บเนาะ
อืม
น้องมันน้องของน้องมะนาวพี่น้องกินมะกอครั้งแรกกินมาเกาลัดครั้งแรกหวานเพิ่นไง
แม่น
อืม
แต่ข้าวต้มใช้น้ำตาลน้ำอ้อยเนี่ย
เอ้ยชื่อให้ไผนั่นน่ะ
อืม
สะใภ้ไผนั่นน่ะ
บริษัทไพ่แล้วถามไปซื้อเถื่อบุญมี
แล้ว
กาสิซื้อให้น้องมะนาวนี่นะจักยำได้เบิ่งก่อน
โอ้ มีรุ่นมีรุ่น
ดูยังนะ
เบิ่งก่อน
ขี่เป็นอยู่บ่
คำวาสนามีก็ซื้อ
รู้จักบ่
อยู่
ยังบ่ฮู้ตอนนี้
<laughs>
<laughs> หยอก
รู้จักบ่อืม
จักเดือนได้ถามไปซื้อ
เดี๋ยวถามไปก่อนเนาะ
อืม
อืม
ถามไว้ซื้อ
มันก็มีมีหลายมีหลาย
แต่ราคาสูงบ่ได้เนาะต้องเบิ่งใหม่ซะ
แม่นแม่นหมื่นปลาย
งบเพิ่นบ่หลายเออคำหมื่นปลายได้อยู่คำหมื่นปลาย
หมื่นปลายสองหมื่น แล้วแต่ปีคือว่าเราปีต่ำกะหมื่นแปดหมื่นเก้าก็มี
อืม
อืมมี รถปุ่มธรรมดา
หน้าตาอ่อนโยนเนาะแววตาอ่อนโยนถือว่าดีขึ้นหลายแล้วน้องมะนาวนี่เนาะ
แม่น
เออ
แม่ปลุกเอาผมมาแม่กินข้าวได้ปลุกเอา
อืม จบอลีบาด
ว่าเป็นไข่ดิ
ตะกี้ว่าเพิ่นไข้ก็เต้าเต้าเฮ้อเพิ่นน่ะไข้บ่เดี๋ยวนี้จักที่ใดนอนคือม่วนเพิ่นว่า
อืม
อืม
อืม นอนคือม่วน
กินยานอนม่วนได้มีเนาะ
อื ม
ม่วนก็ติ
อืมดีแล้ว
สายตาอ่อนโยนหน้าตาดีกว่าตะกี้อีหลีเหรอ
เออเออบ่ได้คอยไปไม่ได้ไปตากแดดนางวานนี่นะเนาะไปเอาเขียดบ่
อืม
เอาเขียดขึ้น
มาเขียนก็บ่ได้เด็ดนะคำเดียวคำ
อืม
อืม
ลงห้วย
ลงควยคันเดียวนะ
ลงห้วยก็บ่บ่บ่ฮ้อนเนาะ
อืม
มันมันห่มได้ห้วย
มันหุ่ม
เย็นได้ห้วย
เออคันไปอยู่ห้วยอหลีแล้วก็บ่ฮ้อนเนาะ
แม่น
นี่มันแบบไป
เย็น
แบบบางดินชายบางมันแดดเนี่ยไปจากคุ้ย
บ่เมื่อยบ่ควายเขียดน่ะ
หวยนี่ใช่ ฮะ
บ่เมื่อยบ่
บ่หวยมันได้อยู่
ได้บัตรชองก็มีบัตรสามก็มีเพิ่นเพิ่นปวดบัดนี้
อื ม
ปวดโจ๊ะแต่แม่นี่เป็นไข้บ่ปวดน้ำได้เนาะ
เออ
บ่ปวดแล้วนั่งอยู่ก็ยังเมื่อยเมื่อนะเมื่อนาแล้ว
<laughs>
ไปมาหายลูกอีกบ่เคยกินเขียดบ่คนละเกลียดแท้ว่ะ
อืม มันฮ้อนเนาะ
โหดแน่
มันมาเขก่อนกินกับงาบ
อืมมาแกงกินเอางาม
เอ้าเมื่อย เมื่อยแห้งแล้วว่ะ
เอ้า สี่สิบองศาในตู้คำ
แม่นแม่นมันฮ้อน
ว่านี่จะตายเขายังเป็นวินเขายังแบบเจ็บหัว เป่าความคิดอย่าอายย่างมาแต่กะไพ่กับปวดขี้ปวดหากแล้วมันเป็นวิ่ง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 เด้
มันฮ้อนเนาะ
อืม
ที่จะหาที่ไปดิ
อืมตุซิสิเอารถเราไปบ่เราบอกเจ้านะ
เราจะเตรียมไว้ เราว่าจะเอารถเราไป
โอ้ได้ขี่รถใหม่บัดนี้
อืม
อื
อืม
ม
เราจะลองรถใหม่เราไปกวดไทย
อืม โธ่ เลิศแล้วบัดนี้เนาะขี่รถใหม่ให้กว่าคุณนายมะนาวอีกแล้วบัด
เออ
<laughs> คักคักคักขนาดเนาะ
กินข้าวเช้าหรือบ่
กินนะ
อืม
ที่ซอยกับข้ามเลย
อืม
กับชิ้นแห้ง
มันเป็นอะไรมื้อนี้คือกินน้อยแท้
อยากกินแบบแนวเก่งแนวอย่างแนว
สดน้ำนี่บ่
กระดูกหมูอันนี้ข่อยซื้อมาให้กะแกงเลยเบิดเลย
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
แกงสองเทื่อสามเทื่อ
เอาเก่งกินมาคือได้เก่งแค่นั้นเบิดแล้ว
จักเทื่อเจ้าแกง
สองสามเทื่อมันเนาะ
เออสองสามเทื่อผู้ เออบ่ได้ซื้อมาให้ใหม่ดอกซะ
ยังแต่ชีดมันน่ะเนาะ
ยังพักบ่
ชีดมันกับอันนั้น
พักพักก็เบิดแล้ว
พักก็เบิดแล้ว บ่ได้ซื้อมาให้ดอก เอาจักโลหนึ่ง
พักเขาก็หนึ่งกินยัดเจียว
อืม ยอมกินเด้อก็ซื้อมาให้เด้อ มักเวลาคนมามักไข่คอยจะไปให้ข่อยว่าตัวเองก็บ่มีว่ายอมกินข่อยว่า
บ่ได้ให้ไผ
มากินเพิ่นถามข่อยว่าจะได้บ่งหมูยาแล้วไปกินโลดว่าข่อยว่า
อืม
ชื่อหน้าเสาคำบ้านนี่นะเพิ่นไปซื้อบ้านจ้ะ
ข่อยก็พอมีอยู่ มักพอได้น้องนาวน่ะ
มาหา
มา
อืม
เอาหู
หาพัน
ยฉันมาถือแท้น่ะ
มาหา
บักใหญ่หนึ่งเนาะ
เออ
ชาวพันในเจ็ดหมากวะ
สามพันเจ็ดหมาก
อ่าเบิดเลย
ซื้ออะไรประมาณนี้
อยู่หน้าเรา
ไปชื่ออยู่สวนเด้
อยู่ชวนเรา
ได้หลายบ่
สามหมาก
สามพัน
สามห้า
แดงอยู่บ่
เอามาใหญ่บ่เนาะ
ซ้ำกันนี่แล้ว
บ่สนองมะนาวนี่หลายอีหลีบุญมีอีหลีรอพี่น้องเอ้ย
แล้วคอยไปชื่อ ไปเพิ่นน้อยก็เจ้าอีก
ผักพริกแล้วก็ให้นะครับบ้านนี่แม่น
นะนะ
ผักถั่วกับสี่มัด
บ่ได้ผักอันใส่คู่ก็ทั่ว
เออ
พักยัง
บ่
ชีมัด
ต้องคอยบัด
ผักกินนี่
อยู่ไสนาเราน่ะ
เอ้าใกล้หน้าไปเถ่าเวยหน้าสันตูรินนี่เนาะ
เอานาตะคำเลย เออ
เดี๋ยวใกล้นะเฮานี่แหละบ่ได้ไกลปานใด
นาตะคำไปไหนครัวนี่ใกล้ๆ
เดียวไปก็เห็น
เวลาจะไปซื้อข่อยเด้อ ยินบ่
ไปชื่อยังบ่ได้นะ
โอ้ย
แต่คอยไปชื่อว่านี่ยัง
น้อง น้องมะนาวบุญมีแท้นี่แม่น่ะ
มาหาพันได้เนี่ย
เจ็ดมัดเราให้ผักพริกแล้วก็ให้มา
เพราะว่า
มาไหนพี่น้อง
ทั่ว
มาหาพัน
พอคอยไปบ่ได้ฮอดหน้าวันนี่นะ
บักทั่วบักเที่ยวเพิ่นเอาให้นะฮะน่ะแดงอันนี้บ่
ออกไปชื่อแล้วเราก็ต้องขับรถไถขึ้นมา
เออแดงซะพวกนี้น่ะ
โอ้บัดนี้ให้น้องมะนาวไปชื่อให้
อืม
ผ้ากิน
อืม
เอาน้องนาวเด้อ
กินได้ไหม
บ่บ่ยาดอกเอาไว้กินรถ
ไหนเด้อ สิซื้อมาให้ดอก
ให้เจ้าไปซื้อเนาะ เออ
ตั้งใจแบ่งหน้ากันนะ
บ่คำ
เอากับสิไปรักเอาอยู่นี้
คำตู้คำไปซื้ออีกแหละตู้คำซื้อมาเผื่อเด้อ
เออได้ได้
สิไปเจ้าสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาหาพันคำนี้จะมาหาพัน
เออเดี๋ยว
เจ้าสิไปใช้มือนี่
จังว่าแต่ตัวชิดก็คือ
ไปถ่ายคลิปมื้อนั้นไผก็ย่องย่องแต่น้องเตี้ยว่าคนขยันเนาะ
อืมเอามา
นำคลิปเจ้าย่องบ่
แม่นแม่น นี่คือกัน
ย่องหลายว่าน่าช่วยเหลือเนาะ
อืม
จะไปถ่ายมันพายน้องเตี้ยมันข่อยมือข่อยออกจากเจ้าเด้
เตี้ยเตี้ยอันได้รวมบ่
แม่น
เออหู
ดูดูเด้
หูอีกบ่เจ้ากะ
หูเด้
รู้นะ
เออ
แม่เราสิหูเราเป็นนักข่าว
<laughs>
<laughs> นักข่าวช่องสาม <laughs> เนาะน้องมะนาว
ขุดชิมจกอีกเนาะแล้วกะ
อืม คุณเป็นคือเราอยู่บ่ควายมันน่ะ
เนาะหวยพินอยู่เขามีอยู่สวนมัน
เออเป็นบ่เจ้ากะ
กวนมันอืม
มวยเขาทีชูทีเนาะ
ไผสอนน่ะ
ไอ้ช้อนเคยขอดซอยหมู่นะซอยเพิ่นนะ
อ่า เย็ดหน้าหยุ่งเด้อยิ้มๆเด้ออย่าพิจารณาว่าแต่หน้าหยุ่งให้กว่าลิงเฮ็ด
อืม
<laughs> พี่จีน่าบ่แล้วคิดฮอดเจ้าอยู่ได้นี่เบิ่งคลิปอยู่ได้นี่พอขับไปไทยแล้วสิพาไปกินหันตำมะฮูคอยกินฟรี
โอ้
อืม
ก็บ่ตาจะไปตามหลังแท้อันนี้ตามหูรุด
ตำหูลูก อืม
บ่มันเผ็ดหลายกับหูจากรุดพุ่นเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> ตามหูรุดหัว <laughs> เออ
โอเคตู้คำสัมผัสต่อสักคือเหมือนกันสิได้กลับก็ได้น้องมะนาวเด้อ
เออมาแต่เหิงเติบเลยเนาะ
วันที่จะหามาสู่เด้อ
แมนแมน โอเคโอเคได้สิมาบ่แจกอีกเทื่อหนึ่ง
อืม บ่ชิดเด้ถ้าขึ้นมาน่ะบ่คือเห็นเรา
คลิปนี้สกึมก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสบายดีน้องมะนาว
สบายดี
โอ้ย
เบิ่งแน่ปึ้มพะนะมึงแน่
อ่าเพิ่มน้องเต้าเนาะบัตรพาแนน
เอาหู ย อ่ะ เบิ่งแน่ของผู้ผู้ชายเนาะ
อ๋อ แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะให้กดกระเทยเบิ่งแน่
คือผู้ชาย
เบิ่ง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 เพียงกันหนาให้น่ะ
เป็นบ่จื้อติ
มันไม่ใช่ความจริงนะพี่น้องมันคือบ่โฟกัสว่ะ นั่น
แม่ผู้หญิง แม่บอกผู้หญิงบอก
ยิง
ตอนนี้น้องมะนาวเรา
<laughs>
เป็นเป็นแบบเป็นเป็นพยาธิแห้งนะตุคำ
แม่น
แล้วหน้าตาเราแบบเป็นแบบ คือหายคือยังนะ
อืม
เนาะ
คือดุคือแบบดุดุคืออย่างไง
อืม บัดนี้หน้าตาอ่อนหวานสวยบัดนี้เห็นบ่
เป็นผู้หญิงผู้สาวบัดนี้เนาะ
แมน
อืม